สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครที่เป็นตัวละครเอกและเป็นตัวละครที่มีคนพูดถึงอย่างมากมาย แม้กระทั่งคนที่ไม่เคยดูเฟทก็น่าจะเคยเห็นหน้าตาของชายผู้นี้กันมา เขานั้นเป็นถึงพระเอกของ Fate Stay Night และโผล่ในอีกหลายๆภาค ซึ่งน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี Emiya shirou ตัวละครจากเกมของไทมูนและแอนิเมะเรื่อง Fate Stay Night ชิโร่เป็นตัวเอกของเรื่องนี้ เขาเป็นคนที่ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่สนใจถึงผลที่ตัวเองจะได้รับ เขาศึกษาอยู่ในชั้นปีที่สองของโรงเรียนมัธยมในเมืองฟุยุกิ โดยเขาจะเป็นคนที่คอยซ่อมแซมของต่างๆที่เสียหาย หรือแม้แต่ในเรื่องงานบ้านงานครัวเขาก็มีความชำนาญไม่แพ้กัน เพราะเขาต้องดูแลบ้านของเขาเพียงคนเดียว หลังจากที่เขาได้เสียพ่อบุญธรรมเอมิยะคิซึงุของเขาไป ตัวเขาเองก็มีความสามารถในทางเวทมนต์สายเสริมพลังให้กับวัตถุ แต่เขาก็ใช้ได้ไม่เต็มที่ เพราะพ่อบุญธรรมของเขาไม่ได้สอนให้เขาใช้มันอย่างจริงจัง ในช่วงแรกของสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ เขายังคงยืนกรานที่จะปกป้องคนอื่น โดยที่ไม่สนใจถึงผลกระทบที่จะเกิดกับตนเอง เรียกง่ายๆว่าเขาจะเป็นเกราะให้กับทุกคนที่ไม่ผิดสำหรับเสียงพากย์ของชิโร่นั้นคือเสียงของคุณซุงิยามะโนริอากิในภาษาญี่ปุ่น ส่วนในภาษาอังกฤษนั้นเป็นของคุณแซมลีเกล และในส่วนของภาษาไทยนั้นพากย์โดยคุณภัทราวุฒิสมุทรนาวี ประวัติของ Emiya shirou เมื่อ สิบ ปีที่แล้วในช่วงของสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่สี่ เมืองฟุยุกิทั้งเมืองได้ตกอยู่ในกลองเพลิงขนาดมหึมา ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับทุกสิ่งทุกอย่างในเมือง รวมไปถึงจำนวนผู้เสียชีวิตนับไม่ถ้วน ซึ่งรวมไปถึงครอบครัวเดิมของชิโร่ด้วย เขาเป็นเพียงผู้เดียวที่รอดมาจากกองเพลิงนั้นได้ แต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส ระหว่างที่เขากำลังตกอยู่ระหว่างความเป็นและความตายนั้น เขาได้รับการช่วยเหลือจากเอมิยะคิซึงุพ่อบุญธรรมของเขาที่ผ่านมาพบหลังจากสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์จบลง ในกองซากปรักหักพังของเมือง คิริซึงุไม่เต็มใจที่จะเปิดเผยตัวเองกับชิโร่ว่าตนเองนั้นเป็นจอมเวทและพยายามที่จะไม่ให้ชิโร่ต้องมาเป็นผู้สืบทอดการเป็นจอมเวทต่อจากเขา แต่อย่างไรก็ตามชิโร่ผู้ซึ่งไม่มีความรู้ความสามารถในเชิงเวทเลยแม้แต่น้อยกลับใช้เวทมนต์เสริมพลังวัตถุ ซึ่งเป็นเวทที่ใช้การได้ยากและไม่มีจอมเวทคนไหนใช้กันมากนัก แต่เขาก็ใช้มันได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น นอกจากนี้แล้วคิซึงุยังได้สอนชิโร่เกี่ยวกับอุดมการณ์ของเขาคือการที่จะปกป้องทุกคนให้พ้นจากอันตราย แต่อย่างไรก็ตาม การที่จะปกป้องทุกๆคนไว้นั้นก็จะไม่สามารถปกป้องคนคนหนึ่งไว้ได้ เช่นเดียวกันกับการช่วยเหลือคนคนหนึ่งไว้ก็จะไม่สามารถช่วยเหลือคนอื่นๆ อีกหลายคนไว้ได้เช่นกัน ซึ่งชิโร่ก็ได้ยึดอุดมการณ์ตามรอยพ่อบุญธรรมที่สั่งสอนเขามา เขาพยายามที่จะช่วยเหลือทุกๆคนให้พ้นจากอันตราย โดยที่คิซึงุจะไม่สอนเชิงเวทขั้นพื้นฐานและเวทมนต์ต่างๆให้กับชิโร่เลย แต่จะบอกให้ชิโร่ฝึกเวทมนต์สายเสริมความแข็งแกร่งให้กับวัตถุไว้เล็กน้อยเท่านั้น สามปีก่อนที่สงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่ห้าจะเริ่มขึ้น คิซึงุได้เสียชีวิตลงทิ้งให้ชิโร่ต้องอยู่ตามลำพัง แต่อย่างไรก็ตามก่อนที่คิริซุงุจะเสียชีวิตเขาได้ฝากชิโร่ไว้กับอาจารย์ฟูจิมุระไทกะ เพื่อนบ้านที่รู้จักกันมานาน ดูแลชิโร่ให้เหมือนกับที่เขาดูแลชิโร่มา ซึ่งต่อมามาโต้ซากุระก็ได้เข้ามาหาชิโร่ที่บ้านบ่อยๆ เพื่อที่จะช่วยชิโร่ทำงานบ้านนั่นเอง แม้ว่าตัวของชิโร่เองนั้นจะเป็นตัวละครหลักของเรื่องนี้ แต่ถ้าว่ากันจริงๆแล้ว เขาไม่มีความสามารถและความรู้พื้นฐานในเชิงเวทเลยแม้แต่น้อย ในช่วงแรกของเรื่องเขาสามารถใช้ได้แค่เวทเสริมความแข็งแกร่งให้กับวัตถุเท่านั้น และยังสามารถใช้ในการสำรวจต่างๆ ถึงส่วนประกอบของวัตถุนั้น หรือแม้แต่ทำให้ทราบถึงชิ้นส่วนที่เสียหายของวัตถุนั้นๆ ซึ่งการใช้ความสามารถนี้สามารถประยุกต์นำไปใช้กับการเสริมความแข็งแกร่งให้กับวัตถุต่างๆ ในอีกระดับหนึ่งได้ เช่นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับแท่งไม้ ให้แข็งแกร่งเหมือนกับดาบเหล็ก หรือแม้แต่การเพิ่มความทนทานของโล่ก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามความสามารถนี้ยังมีความลึกลับอีกมากมาย ซึ่งหากผู้ใช้ได้ฝึกฝนการใช้บ่อยๆ และรู้จักการประยุกต์ใช้แล้ว มันจะกลายเป็นเวทที่ร้ายกาจและพัฒนาไปได้อย่างไร้ที่สิ้นสุดเลยทีเดียว ความสามารถที่แท้จริงของชิโร่นั้นมีพื้นฐานมาจากการใช้เวทเสริมความแข็งแกร่งให้กับวัตถุ หรือที่เรียกกันว่า Trace ซึ่งความสามารถนี้จะทำให้เขาสามารถที่จะสร้างวัตถุชิ้นหนึ่งได้จากความทรงจำของเขา เพียงแค่ใช้มือเปล่าเท่านั้น ด้วยความสามารถนี้ทำให้เขาสามารถที่จะเปลี่ยนสภาพวัตถุหนึ่งให้เป็นอีกวัตถุหนึ่งได้ เช่น การเปลี่ยนกิ่งไม้เป็นลูกศร การเปลี่ยนแท่งไม้เป็นดาบโลหะ เป็นต้น แต่อย่างไรก็ตาม การเทรดแต่ละครั้งจำเป็นต้องใช้มานาในการเทรด ซึ่งจะใช้มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับวัตถุที่จะเทรดขึ้นมา และวัตถุดิบที่จะเทรดด้วย ซึ่งข้อจำกัดนี้เองที่ทำให้เวทเทรดไม่นิยมในหมู่จอมเวทในการต่อสู้เท่าใดนัก ยิ่งไปกว่านั้น วัตถุทุกอย่างที่ชิโร่เทรดขึ้นมานั้น จะมีลักษณะและคุณสมบัติเหมือนกับของจริงทุกประการ บวกกับที่ชิโร่ได้แขนของอาร์เชอร์มาแทนที่แขนของเขาที่เสียไปจากการเข้าไปช่วยเหลืออิลิยาสฟิลในบท Heavenfeel ทำให้เขาได้รับความทรงจำและความสามารถในการต่อสู้ทั้งหมดของอาร์เชอร์มา ทำให้เขาสามารถที่จะสร้าง Reality Marble ที่เหมือนกับ Noble Phantasm ของ Archer ได้คือ Unlimited Blade Work ซึ่งจะมีการเทรดที่ใช้มานาปริมาณมหาศาลในการที่จะสร้างมิติมิติหนึ่งขึ้น ซึ่งภายในมิตินั้นจะมีแต่อาวุธชั้นเลิศ ซึ่งเป็นอาวุธทุกชิ้นที่ผู้สร้างเคยพบเห็นมาเท่านั้น ซึ่งชิโร่ได้รับความทรงจำจากอาร์เชอร์ทำให้เขาสามารถเทรดมิติที่มีอาวุธมากมายเท่าที่อาร์เชอร์เคยพบเห็นมา ซึ่งการเทรดมิตินี้ไม่มีวัตถุดิบทำให้ต้องใช้มานาปริมาณมหาศาลในการเทรดมิตินี้ขึ้นมา และจากการที่ได้รับแขนของอาร์เชอร์มานั้นทำให้ตัวชิโร่ได้รับพลังเวทในปริมาณมหาศาล ซึ่งมันเกือบจะทำให้เขาต้องเสียชีวิตไปแล้ว เช่นในตอนที่เขาสู้กับเบอร์เซอร์เกอร์ด้านมืดที่มี Noble Phantasm คือ Nine Light ซึ่งชิโร่ได้กำจัดเขาลงด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ซึ่งความสามารถของเขานั้นคือ Nine Light Blade Work คือการทำสำเนาของอาวุธที่ชื่อว่า Nine Light ของเบอร์เซอร์เกอร์ขึ้นมาใช้เสียเอง แต่การกระทำนั้นก็ส่งผลให้เขาได้รับความเสียหายแก่ร่างกายมากมายจากการใช้พลังเวทจนเกือบเสียชีวิตไป และด้วยความสามารถในการเทรดของเขานี้เองทำให้เขาพิเศษกว่าจอมเวททั่วๆไป ซึ่งมีแรงผลักดันทำให้เขาต้องการที่จะปกป้องผู้อื่น ไม่ให้ต้องมาประสบกับชะตากรรมเดียวกับเขาเมื่อ สิบ ปีก่อน คือเขาต้องนอนรอความตายอยู่ท่ามกลางเมืองที่ลุกเป็นไฟ และได้ถูกช่วยชีวิตโดยคิซึงุพ่อบุญธรรมของเขา ซึ่งสอนให้เขารู้จักการช่วยเหลือผู้อื่นทำให้เขาต้องการที่จะเดินตามรอยพ่อบุญธรรมของเขา ซึ่งเป็นผู้ผดุงความยุติธรรม จึงทำให้ทั้งชีวิตของเขาต้องช่วยเหลือผู้คน โดยการใช้ความสามารถของเขาที่พิเศษกว่าจอมเวทคนอื่นๆ ที่จะเทรดวัตถุมาได้จากสิ่งที่เคยพบเห็นเท่านั้น และต้องใช้วัตถุดิบพร้อมกับมานา แต่สำหรับชิโร่นั้นใช้เพียงแค่มานาเท่านั้นในการเทรด และสามารถเทรดวัตถุต่างๆ ได้จากจินตนาการได้เลย ซึ่งมันทำให้เขาสามารถที่จะสร้าง Reality Marble ได้เพียงผู้เดียวเท่านั้น บทบาทภายในเรื่องชิโร่ไม่ได้มีความสนใจในจอกศักดิ์สิทธิ์เลยแม้แต่น้อย และไม่พอใจในสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ด้วยแต่อย่างไรก็ตามในการที่เขาเข้ามาพัวพันกับสงครามครั้งนี้ เป็นเพราะเขาต้องการที่จะชิงจอกศักดิ์สิทธิ์มา เพื่อป้องกันไม่ให้เมืองฟูยุกิต้องมีสภาพตกอยู่ในกองเพลิงขนาดใหญ่เหมือนกับเมื่อ สิบ ปีก่อนอีกครั้ง ซึ่งในเรื่องนี้ตัวชิโร่เองจะพัฒนาการใช้เวทมนต์สายเสริมความแข็งแกร่งให้กับวัตถุขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถสร้างวัตถุมาจากจินตนาการได้ในที่สุด แม้ว่าในเรื่องจะทำให้เนื้อเรื่องมาเกี่ยวข้องกับตัวเขามากที่สุด แต่อย่างไรก็ตามเนื้อเรื่องก็จะแตกต่างกันไปใน สาม บท ในบทเฟสเขาได้เลือกที่จะต่อสู้เพื่อความสงบสุขและจบลงที่เขายังคงยึดมั่นในคุณธรรมของเขาต่อไป ในบท Unlimited Blade Work เขาได้เลือกที่จะทำตามอุดมการณ์ของเขาต่อไป และพร้อมที่จะเผชิญกับความผิดพลาดของเขาในอนาคตเหมือนกับอาร์เชอร์ โดยมีลินคอยเป็นกำลังใจให้เขา และในบท Heavenfeel ในตอนจบเขาได้เลือกที่จะล้มเลิกอุดมการณ์ของเขาเพื่อแลกกับความสุขของซากุระ ซึ่งทั้งสามบทของเรื่องนี้เขาได้แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างกันในความรู้สึกของเขา คือเป็นเหมือนเด็กน้อยผู้ฝันถึงอุดมการณ์ เป็นเหมือนเด็กหนุ่มผู้ต้องการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นจริง ทั้งการทำตามอุดมการณ์และทำชีวิตจริงให้ดีที่สุด และเป็นเหมือนผู้ใหญ่ที่ยอมรับในอุดมการณ์ของเขาที่เป็นไปไม่ได้ในความเป็นจริง เวทมนต์ที่ปรากฏของ Emiya shirou Structural Grasp Magecraft สามารถใช้ได้แค่เวทเสริมความแข็งแกร่งให้กับวัตถุเท่านั้น และยังสามารถใช้ในการสำรวจวัตถุต่างๆ ถึงส่วนประกอบของวัตถุนั้นๆ หรือแม้แต่ทำให้ทราบถึงชิ้นส่วนที่เสียหายของวัตถุนั้นๆ ซึ่งการใช้ความสามารถนี้สามารถประยุกต์นำไปใช้กับการเสริมความแข็งแกร่งวัตถุต่างๆ ในอีกระดับหนึ่งได้ เช่นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับแท่งไม้ให้แข็งแกร่งเหมือนกับดาบเหล็ก หรือแม้แต่การเพิ่มความทนทานให้โล่ได้ แต่อย่างไรก็ตามความสามารถนี้ยังมีความลึกลับอีกมากมาย ซึ่งหากผู้ใช้ได้ฝึกฝนการใช้บ่อยๆ และรู้การประยุกต์ใช้แล้วมันจะกลายเป็นเวทที่ร้ายกาจและพัฒนาไปได้อย่างไร้ที่สิ้นสุด Reality Marble Unlimited Blade Work ซึ่งเป็นมิติที่มี สภาพเป็นทุ่งร้าง และมี Noble Phantasm ที่ประมาณจำนวนไม่ได้ปักอยู่เรียงรายคล้ายป้ายหลุมศพ พร้อมทั้งมีฟันเฟืองจักรจำนวนมหาศาลล่องลอยอยู่ในอากาศภายในมิตินั้น และมีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ทอดยาวไปจนสุดขอบลูกตา จนเห็นหมอกควันและประกายไฟปะทุอยู่ทั่วบริเวณภายใน Unlimited Blade Works นั้นประกอบไปด้วยวัตถุดิบที่อาร์เชอร์สามารถนำมาใช้ในการจำลองดาบขึ้น เพื่อใช้เป็นอาวุธได้ตลอด ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาสามารถที่จะจำลองอาวุธอะไรก็ได้ขึ้นมาใช้ตามที่เขาต้องการ แต่ถึงกระนั้นการจำลองของเขาก็มีข้อจำกัดคือวัตถุเหล่านั้นจะมีสภาพเป็นไปตามสภาพของวัตถุนั้นๆ ในความทรงจำของเขาทุกประการ และจะมีคุณภาพที่ต่ำกว่าวัตถุต้นฉบับหนึ่งระดับในการต่อสู้ เราจะเห็นเขาจำลองอาวุธประเภทดาบหอกและ halberd ออกมา แต่สำหรับโล่นั้นเราไม่ค่อยเห็นกัน เพราะต้องใช้มานาจำนวนมากในการจำลองขึ้นมา นอกจากนั้นเขายังสามารถควบคุมอาวุธทุกชิ้นใน Reality Marble ของเขาได้ดั่งใจ ซึ่งจะเห็นได้จากการที่เขาควบคุมอาวุธต่างๆ ให้ลอยอยู่กลางอากาศแล้วปล่อยให้พุ่งตกลงมาราวกับสายฝน ลงสู่คู่ต่อสู้ของเขาและ Noble Phantasm ส่วนใหญ่ที่เขาจำลองออกมานั้น จะมาจากการจดจำอาวุธต่างๆใน Gate of Babylon และอาวุธที่เขาเคยผ่านตามาตลอดทั้งชีวิตเขา ซึ่งบทสวด Unlimited Blade Works Version ของชิโร่คือ I am the bone of my sword ตัวข้าคือแก่นของดาบ Steel is my body and fire is my blood เหล็กกล้าคือกายและเปลวเพลิงคือโลหิต I have created over a thousand blades ข้าสร้างดาบมาแล้วนับพันเล่ม Unaware of lose no aware of gain ไม่รู้จักการสูญเสีย ไม่รู้ถึงการได้รับ Withstood pain to create weapon waiting for one alive อดทนต่อความเจ็บปวดในการสร้างอาวุธเพื่อรอเป้าหมาย I have no regret This is the only path ข้าจะไม่เสียใจ นี่คือเส้นทางเดียว My whole life was unlimited blade work ชั่วชีวิตของข้าคือ unlimited blade work Noble Phantasm ที่เคยจำลอง Nine Light Blade Work การสร้างดาบหินคมเป็นเกล็ดหินสีดำจะมีความรุนแรงมากในการฟาดฟันผู้ต่อสู้ให้โดนตัดหรือปลิวกระเด็นไป คันโช and บาคุยะ ดาบคู่ที่เป็นตัวแทนของหยินและหยาง ขาวดำยาว เจ็ดสิบ เซนติเมตร เมื่อใดที่ดาบสองเล่มนี้ได้รับการเสริมพลังด้วยเวทมนต์แล้วจะมีลักษณะที่เปลี่ยนไป คือมีลักษณะคล้ายปีกดำและขาว และมีความยาวเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าจากตัวดาบเล่มเดิม นอกจากนั้นดาบสองเล่มนี้ยังมีความสามารถในการต่อต้านสิ่งชั่วร้ายและทนทานต่อเวทมนต์อีกด้วย อิกอาลิมา ดาบโลหะดำยาว สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร
ロー
エクス
アイアス
カリバー。
โลไลอัส วงแหวนเจ็ดชั้นแห่งสวงสวรรค์ระดับไม่ทราบประเภทสนับสนุน เป็นเวทคุ้มภัยที่มีความแข็งแกร่งสูงมากหมวดหนึ่ง เป็น Noble Phantasm ชนิดคุ้มกันของ Archer โดยจะมีลักษณะเป็นโล่ขนาดใหญ่ รูปแผ่นหนัง แผ่นขยายออกมาเจ็ดชั้นสีชมพู เมื่อทำงานจะเป็น Noble Phantasm ที่หักเหแสงออกมาคล้ายกับกลีบดอกไม้ และกางออกไปเป็นโล่ที่สามารถป้องกันทุกสิ่งได้เท่าที่พลังของผู้ใช้สามารถต้านทานได้ อย่างเช่นโล่ของเทลามอนเอียส วีรบุรุษชาวกรีกของอีเลียดผู้เคยปะทะกับเฮกเตอร์แห่งทรอย ซึ่งชิโร่ได้ใช้โลไลอัสในการรับการโจมตีของกิลกาเมสในบทของ Unlimited Blade Works และในภาค Heavenfeel นั้นเขาได้ใช้มันรับ Excalibur Morgan ของ Saber Alter อีกด้วย ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังมานะครับ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องผมเอาไว้ด้วยนะครับ